กลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้ใช้มาตรา 44 นะครับในการสั่งปลดรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จากปัญหาเหมืองแร่ทองคำไม่มีความคืบหน้าติดตามได้กับคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยครับ
นับตั้งแต่วันที่มีมติคณะรัฐมนตรีให้ปิดเหมืองทองคำสิ้นปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันก็ยังคงมีความพยายามจากบริษัทเหมืองแร่ทองคำที่จะขอต่ออายุใบอนุญาตต่อไปอีก ในขณะที่รัฐก็ไม่มีความชัดเจนที่จะควบคุมให้มีการฟื้นฟูเหมืองทองคำอย่างจริงจังครับ กลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำจึงเห็นว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อตรวจสอบแล้ว นางวันเพ็ญพรหมรังสรรค์รองประธานกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำบอกว่าปัจจุบันรัฐยังไม่ยกเลิกคำขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ออกจากที่ดินของชาวบ้านในหลายจังหวัดและยังคงเป็นสิทธิ์ภายใต้คำขออาชญาบัตรพิเศษของบริษัทคิงเกตที่ระบุเข้าตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียไปเมื่อรัฐบาลเดิมประชาชนจำนวนมากเกรงว่าอาจเป็นการซื้อเวลาและสุดท้ายอาจจะทำให้มีการทำเหมืองต่อไปโดยเห็นผลกระทบจากทั้งเหมืองแร่ทองคำจังหวัดเลยและจังหวัดพิจิตรเป็นตัวอย่างครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันปรากฏเป็นรูปธรรมก็คือมีการยกเลิกสปก.ประชาชน แล้วก็ห้ามเข้าทำประโยชน์ มีเป็นรูปธรรมแล้ว โดยบอกว่าถ้าเข้าไปทำกินเนี่ยจะถูกจับติดคุก 3 ปีอย่างของคุณพ่อเนี่ยค่ะตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้แล้ว เราก็เลยได้นำมาเรียนให้ท่านนายกรัฐมนตรีทราบว่าสปก.มันไม่ได้เป็นไปตามคำสั่งดังกล่าว แล้วก็มียกเลิกที่สระบุรีแล้วก็มียกเลิกนส.3 ยกเลิกโฉนดที่ดินที่ลพบุรีด้วย แล้วก็ยกเลิกที่พิจิตรด้วย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเส้นทางของพื้นที่เดียวกับที่มีคำขออาญาบัตรทับอยู่ ซึ่งอันเนี้ยวันนี้ที่ประชาชนกังวลก็หมายถึงว่าอาจจะยังถูกปล้นสิทธิ์ในที่ทำกินอยู่
ในวันเดียวกันนะครับมีประชาชนผู้ได้รับผลกระทบเรื่องที่ดินทำกินจากการยกเลิกสิทธิสปก.โฉนดที่ดินสค.1 และนส.3 ของประชาชนในจังหวัดลพบุรีสระบุรีนครราชสีมาและหนองบัวลำพูซึ่งไม่ได้เป็นไปตามคำสั่งคสช.ที่ 36/2559 มีการดำเนินการมาก่อนและเร่งดำเนินการในเวลานี้ในพื้นที่ที่มีอาชญาบัตรคำขอพิเศษของกลุ่มทุน จึงเข้าร่วมยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อตรวจสอบหาความจริงและคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนด้วยประชาชนกลุ่มนี้ยังคงมีความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังจะลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนะครับว่าไม่ตอบโจทย์ที่จะแก้ปัญหาของชาวบ้านเพราะว่าขาดมาตราที่ระบุเรื่องสิทธิชุมชนซึ่งจะเป็นมาตราสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาของชาวบ้านไว้อย่างชัดเจนครับ